เบิร์ด เทคนิค อวยพรวันเกิดให้ตัวเอง อายุครบ สามสิบเจ็ด ปี เห็นภาพที่โพสต์น้ำตาซึมตามตามกัน แม้วันเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่ความรักที่มีให้กันก็ไม่ได้น้อยลงเลย และก็ยังคงมอส่งความคิดถึงให้กันอยู่เสมอสำหรับเบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ แตงโม ภัทรธิดา พัฒวีรพงษ์ยังจะเห็นได้จากเทศกาลต่างๆที่ผ่านมา ที่เบิร์ดยังคงโพสต์รูปวันวานเมื่อครั้งที่ยังอยู่ด้วยกันกับแตงโม อยู่เสมอเหมอทั้งปีใหม่วาเลนไทน์หรือแม้กระทั่งเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช หกสิบหก เป็นอีกวาระหนึ่งในวันคล้ายวันเกิดของเบิร์ด เทคนิค เจ้าตัวได้โพสต์รูปพร้อมถือดอกไม้ขณะอยู่ที่เก็บอัฐิของแฟนสาว พร้อมกับมีข้อความว่า เอช บี ดี ทู มี สามสิบเจ็ด ขวบแล้วครับ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ Happy Birthday นะคะ โมลงมาบีบดีด้วยแน่นอน ก็ยังคงร้องไห้ และอื่นๆอีกมากมาย